จะไปไหนก็ไปอย่ามายุ่งกับลูกฉัน
ขอสาปแช่งไออีทั้งหลายไม่ว่าชาติใดภพใดกูจะขอตามล้างผลาญชั่วกับชั่วกัน มันแล้ว
ไปสู่จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์
พวกมึงต้อง
สตรีมแล้วที่ MONOMAX เท่านั้น